Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงพลังงานรวม เรื่องราวความรักของชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษประจำช่วงเดือนพฤษภาคมกันนะคะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ นับตามแบบไทยนะคะ หรือว่าชาวราศีเมษท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานตัวตนตรงกับคุณนั้น ก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันต่อไปได้นะ เริ่มต้นเลยนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้ เรื่องราวความรักเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีพลังงานของความเป็น The Fool มานะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายท่านเนี่ยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง อยู่ในช่วงของการที่เรามีโอกาสที่ได้ไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน หลายท่านมีโอกาสได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน การปรับตัวนะคะ หรือว่าการเรียนรู้สิ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เป็นช่วงเวลาที่คุณนะ จะรู้สึกได้ว่าได้รับความใส่ใจจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ ชาวราศีเมษคุณจะไม่ได้รู้สึกถึงความเหงานะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการได้รับความรัก การถูกเอาใจใส่เนี่ยดีมากๆนะคะ มีพลังงาน The Devil มาด้วยนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หลายท่านก็อาจจะมีเรื่องสำคัญนะคะ ที่ต้องเรียนรู้รับมือแล้วก็ปรับตัว บางท่านต้องใช้เวลาในการทุ่มเทมากๆนะคะ กับการที่เราอาจจะต้องไปหมกมุ่นเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ บางท่านมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน เปลี่ยนงานใหม่ หรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนสังคม ก็เลยเป็นเหตุให้คุณนะคะ จะต้องมีการเหมือนรีบเร่งมือในการศึกษาหาความรู้นะคะ เพื่อที่จะปรับตัวเราก็จะใช้เวลาทั้งหมดไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าสนใจ หรือว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรีบรู้ เลยทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ให้กับความรักเท่าที่ควรเนาะ พลังงานบางท่านเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะได้อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายด้วยนะคะ อยู่กับคนมากมาย อยู่กับการเหมือนกับว่าหลายท่านมีพลังงานของการเดินทางนะคะ เดินทางไกล เดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแผนกงาน การไปปรับตัวอยู่กับสังคมใหม่ๆ มันอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มากคนมากความ ก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหงา แล้วเราก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดนะ ในการปรับตัวนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นชาวราศีเมษเนาะ เวลาที่คุณ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่ะคุณจะค่อนข้างซีเรียสแล้วก็เคร่งเครียดจริงจังกับมันมากๆจนเราเองก็จะไม่มีเวลาให้อะไรเลยนะคะยิ่งความรักใครโสดอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะยังรู้สึกว่าในเวลานี้เนี่ยเราโฟกัสเรื่องการประสบความสำเร็จก่อน คุณมองว่าหากเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วไม่ว่าจะเรื่องของความรับผิดชอบนะคะเรื่องเรียนเรื่องงานหรือว่าการที่เรามีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยกับการที่จะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะเรียกได้ว่าชาวราศีเมษนะ คุณจะไม่ค่อยเน้นให้ใจใครง่ายๆนะคะช่วงนี้มีความเป็นคิงถือถ้วยมาด้วยจริงๆก็จะมีคนเข้ามาจีบคุณอยู่นะ กำลังจะมีคนเข้ามาจีบกำลังจะมีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดูดีเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคคุณด้วยก็ได้นะที่เข้ามาในความสัมพันธ์ไพ่ Temperance อีกแล้วนะคะมันมีพลังงานของการได้ทดลองรู้จักกับผู้คนใหม่ๆการได้เปิดโอกาสในการลองคุยเกิดขึ้นนะ มีพลังงานของความเป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะและตัวคุณเองก็รู้สึกได้ถึงความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้ากล้าสำหรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้จมปักอยู่กับจุดจุดเดิมนะคะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราพิจารณามาแล้วเรามองว่ามันดีแล้วก็เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาหรือว่าความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่คุณก็พร้อมที่จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการสานสัมพันธ์ มีพลังงานของความเป็นสามไม้เท้ามานะคะสามไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่า ชาวราศีเมษนะจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังไม่ได้คาดหวังกับอนาคตอันไกลๆเนาะยังรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเป็นเพราะคุณเองนะคะหลายท่านเองเนี่ยก็ผ่านความผิดหวังมาค่อนข้างที่จะเยอะตัวคุณเองเนี่ยด้วยความเป็น Temperance เนี่ยจริงๆแล้วนะคะความเป็น Temperance มันบ่งบอกว่าการที่เราปรับตัวได้กับทุกๆสถานการณ์เพราะฉะนั้นนะคุณจะไม่มีความรู้สึกขาดคุณจะไม่มีความรู้สึกเหงา ไม่ว่าจะเจอคนที่ใช่หรือว่าเจอคนที่เราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจแต่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองในการได้เปิดโอกาสเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอเพื่อ โอกาสที่มันจะเข้ามานะคะหากไม่ได้เจอคนที่ใช่ไม่ได้เจอรักแท้คุณก็ค่อนข้างมองบวกค่ะชาวราศีเมษคุณก็จะมองว่าอย่างน้อยนะคะเราก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆมิตรภาพคนใหม่ๆนะที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วพลังงานของคุณนะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะผ่านความผิดหวังมาเยอะ บางท่านนะคะมีพลังงานของการอยู่กันเป็นครอบครัวมาแล้ว หรือว่าตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันมาแล้ว แต่ณจุดจุดหนึ่งของชีวิตคุณมันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ มันมีพลังงานของความวุ่นวายด้วยในความสัมพันธ์คุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หากใครที่มีคนรักหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นะคะ หลายท่านจะมีระยะห่างกันด้วยหน้าที่การงาน หรือตัวคุณเองอะค่ะ ชีวิตของชาวราศีเมษนะ คุณกำลังจะมีความรับผิดชอบในสิ่งใหม่ๆ บางท่านได้งานใหม่ บางท่านต้องเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมใหม่ เปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ มันเลยจะทำให้คุณเนี่ยจะไปยุ่งยุ่งกับชีวิตตัวเองนิดนึงนะคะ ก็เลยอาจจะมีเรื่องของเวลาที่เราไม่ค่อยตรงกันนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าคนรักนะ เขาก็ค่อนข้างคาดหวังกับการจะใช้เวลากับคุณมากขึ้น พอเรามีเวลาไม่ตรงกันก็อาจจะมีความไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าความทุ่มเทของเราทั้งคู่มันไม่เท่ากัน บางทีในช่วงเวลานี้นะ ตัวคุณเองคุณทุ่มเทให้กับสิ่งอื่นแบบหมดหน้าตักเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะ คุณจะค่อนข้างทุ่มเทกับเรื่องของตัวเอง ใส่ใจเรื่องตัวเองมากๆ เพราะว่าคุณก็มีเรื่องสำคัญที่มันเป็นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเนาะ ที่เราเองก็จะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้คิดถึงความรู้สึกแฟนเท่าที่ควรนะคะ เวลาทำอะไรก็จะตั้งหน้าตั้งตาเหมือนโฟกัสแต่เรื่องตัวเอง ให้มันเสร็จให้มันถึงเป้าหมาย เพราะคุณมองว่าหากคุณประสบความสำเร็จหรือว่าเมื่อทุกอย่างมันลงตัวแล้วอะค่ะ ยังไงเราก็ยังมีความรักที่ดีได้เสมอ หรือบางทีเราอาจจะมองคนรักเป็นของตายนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราอยู่ด้วยกันจนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขาตรงนี้ ชาวราศีเมษก็ต้องระมัดระวังความรู้สึกตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ มันมีพลังงานของการที่คุณเองนะคะ ก็อาจจะต้องรู้สึกได้ถึงความบางทีเนาะ ด้วยความที่เรายุ่งๆอะค่ะ หรือเวลาที่เราเหนื่อยๆกับเรื่องที่เรากำลังตั้งใจมากๆ เราใส่ใจกับมันมากๆ เราดูแลมันเป็นพิเศษ เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่ว่าเราจะได้มั่นคง แล้วความรักที่ดีก็จะได้เข้ามา หรือเมื่อเราเป็นเสาหลัก เมื่อเราเข้มแข็งได้ คนรักคู่ชีวิตครอบครัวก็จะได้รู้สึกถึงความปลอดภัยนะคะ เป็นต้องการที่จะเสียสละเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นเซฟโซนของทุกๆคน มันก็เลยจะมีช่วงเวลาที่คุณนะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เออ เราก็มีความน้อยใจนะคะ บางทีเราเหนื่อยๆมา อยากได้รับการเอาใจใส่จากแฟน อยากให้แฟนพูดเพราะๆด้วยนะคะ หรือว่าพาคุณไปกินอะไรอร่อยๆ เหมือนสมัยแรกๆที่เราจีบกันช่วงนี้ มันอารมณ์จะค่อนข้างเหมือนมีความอ่อนไหวด้วยนะคะ ในช่วงประมาณกลางเดือน มันบ่งบอกว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้ย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆ เนี่ยค่ะ กลับไปนึกถึงวันๆเก่าๆ อยากให้แฟนนะคะ ทำแบบเดิมเหมือนที่เขาเคยทำ หรือบางท่านเนี่ยมันมีพลังงานของการที่คุณนะ ก็อาจจะกำลัง อยู่ๆก็นึกถึงคนรักครั้งเก่าเกิดขึ้นมาในหัวนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่อย่างที่บอกไปอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่เรา balance ได้ ทั้งพลังงานลบ พลังงานบวก ทั้งความสุขความทุกข์ มันจะเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ให้คุณต้องได้รับมือ แต่ว่าคุณก็จะไม่ได้มีความเศร้าถึงกับขั้น ว้าวุ่นใจหรือว่าจมดิ่งทางความรู้สึก หวนคิดถึงความหลังอะไรขนาดนั้น เป็นเพียงแค่ภาพความทรงจำที่มันผุดขึ้นมาในหัวนะคะ จะเกิดขึ้นนะ อืม และมันก็บ่งบอกว่าจริงๆแล้วนะ ตัวคุณเองเนี่ย จริงๆชาวราศีเมษนะคะ มันมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกได้ถึงความหวั่นไหวอ่อนแอนะคะ เราอาจจะละเอียดอ่อนทางความรู้สึกมากกว่าเดิมก็ได้เนาะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับมีความจริงๆแล้วอยู่คนเดียวก็ได้ มันจะมีมุมที่รู้สึกว่าเดี๋ยวก็อยากมีแฟน เดี๋ยวก็อยากโสด หรือหากมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย บางทีก็คิดว่าเราอยู่ไกลๆกันมันก็ดีเหมือนกัน แต่พออยู่ไกลกันมากๆ เวลาเหนื่อยๆเนี่ย ถ้าคนรักหลงลืมคุณไป มันก็จะเป็นความน้อยใจนะ รู้สึกว่าต้องการใครสักคนที่เข้ามาดูแลคุณ เข้ามาเป็นเหมือนกำลังแรงกายแรงใจให้คุณได้มีเรี่ยวแรงในการไปสู้กับหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบนะคะ ขอดูนิดนึงว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ สำหรับชาวราศีเมษประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีพลังงานของใครบ้างที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ มีพลังงานของรักครั้งเก่าแน่ๆแหละที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ มีพลังงานของชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หรือว่ามีพลังงานของคนใกล้ตัวนะ บางทีเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่เขาแอบรู้สึกดีกับคุณมาโดยตลอด แต่มันเป็นคนที่เราสองคนไม่ได้เหมาะสมกันเลย เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่เราไม่ได้เหมาะสมกัน หรือเราสองคนมีฐานะทางสังคมที่ต่างกัน ซึ่งมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณเองก็ลำบากใจมากๆนะคะ กับการที่จะสานสัมพันธ์นะ มีพลังงานของธาตุลม หรือว่าอาจจะมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าประสบการณ์ชีวิตน้อยกว่าคุณ หรือว่าเขาคนนี้ไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีคนรักมาก่อน แต่ตัวคุณเองเนี่ยเคยผ่านความรักผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยดูค่อนข้างที่จะมีลักษณะนิสัยอาจจะดูแบบมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะ มีความเป็นโลกส่วนตัวสูง มีความเซนซิทีฟทางความรู้สึก เรียกได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกก็ได้นะ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนที่ชอบจดจำรายละเอียด เป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจใส่พอสมควร แล้วก็นะคะ เป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์ด้วย ชอบเซอร์ไพรส์ ชอบเก็บรายละเอียดนะ เวลาที่คุณต้องการอะไรหรือว่าเป็นวันพิเศษต่างๆ เขาก็จะพยายามเหมือนกับว่าแสดงออกถึงความใส่ใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่านะคะ พลังงานของคุณก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ก็ได้นะ หรือนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอยากให้ระวังอารมณ์นิดนึง มันจะมีช่วงตั้งแต่ประมาณสักวันที่เก้าเดือนพฤษภาคมไปในช่วงดาวพุธย้ายด้วยเนี่ย ความเซนซิทีฟทางความรู้สึกจะเกิดขึ้น ความฝันต่างๆมันจะเข้ามาในหัวมากมายนะ บางทีฝันว่าคนคุยเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกอื่น ฝันว่าแฟนมีกิ๊กนะคะ หรือว่าฝันว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับความรัก ฝันว่าจะมีคนไม่จริงใจเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ฝันว่าแบบตัวเองไปเป็นกิ๊กเป็นชู้กับใครอะไรแบบนี้ ก็คือมันเป็นความ ความพลังงานลบเนาะ เป็นความฝันที่ฝันไปเรื่อยเปื่อย ก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจได้นะคะ อืม ขอดูนิดนึงนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเกี่ยวกับเรื่องราวความรักนะคะ จริงๆชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษในเดือนนี้เนี่ยพลังงานของคุณนะคะ คุณจะโฟกัสเรื่องของชีวิตส่วนตัวเนาะ เรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราใส่ใจมันแล้ว แล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณนะคะ รวมไปถึงหากเกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็บ่งบอกว่าใครที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบหรือคนที่คุณเลือกหรือคู่ชีวิตคุณเนี่ย คุณก็ต้องการความรักที่คุณได้รับความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นความรักที่ต่างคนต่างใช้ชีวิต คุณจะไม่ค่อยรู้สึกว่าอินกับมันนะ คุณก็ถึงแม้ว่าคุณจะยุ่ง คุณจะไม่มีเวลายังไงก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ต้องการการใส่ใจอยู่นะคะ อืม เดือนนี้เนี่ยพลังงานคุณไม่ค่อยโรแมนติกนะ อย่างที่บอกอะค่ะ คุณต้องเข้ากับคนเยอะ ใช้พลังงานกับคนเยอะ เวลาไปเจอคนข้างนอกบ้านมา หรือว่าเวลาคุยกับเรื่องงาน คุยเรื่องอื่นที่มันเป็นเรื่องทั่วไปอะค่ะ เราใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ จะเห็นได้ว่าคุณก็ต้องการความเข้าใจจากคนรักด้วยมากๆนะคะ ใครที่มาแอบส่องชาวราศีเมษนะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีเมษต้องการคนเอาใจ ต้องการ คำพูดเพราะๆนะคะ ต้องการความรู้สึกที่แบบเป็นความรู้สึกดีๆที่ทำให้ชื่นใจ อืม แต่ตัวคุณเองเนี่ย ชาวราศีเมษเองเนี่ย คุณอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แสดงออกเกี่ยวกับเรื่องของความใส่ใจคนรักเท่าที่ควรนะคะ มันมีพลังงานของที่ผ่านมานะ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมา คุณเคยแตกสลายทางความรู้สึกมา แต่มาในเวลานี้อะค่ะ พฤษภาคมนี้คุณค่อนข้างเข้มแข็ง ใครที่เคยอกหักมาหรือเผชิญกับเรื่องรักซ้อน รักไม่ชัดเจน รักซ่อนเร้น มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะได้หลุดพ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ความจริงจะปรากฏ ทำให้คุณเองก็จะสามารถรักษาเยียวยาหัวใจตัวเองได้ หรือใครนะคะที่มีแฟนแล้วมีปัญหาเรื่องมือที่สาม แฟนมีกิ๊ก คนรักอาจจะนอกลู่นอกทางนอกใจไป มันบ่งบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณเข้มแข็งได้ คุณอยู่ได้ คุณพร้อมกับการที่จะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ พร้อมที่จะหยุดความสัมพันธ์ แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้า คุณไม่กลัวว่าอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะไปในทิศทางใด แต่คุณเชื่อว่าความสามารถพรสวรรค์และความ มีความ ขยันของคุณเนี่ย ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเนี่ย คุณคิดว่าคุณเอาตัวรอดนะคะ บางท่านนะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องแบบรักซ้อน รักซ่อนเร้นอะไรต่างๆนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะก้าวผ่าน แล้วคุณก็กำลังจะหลุดพ้นนะคะ หรือว่า หากคนรักของคุณนะคะ อาจจะนอกลู่นอกทางไป มีมือที่สามเข้ามา มันก็บ่งบอกว่าปัญหาเหล่านั้นนะคะ กำลังจะหลุดพ้นออกไป เส้นทางชีวิต เส้นทางใหม่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะ การเริ่มต้นในความรักครั้งใหม่ บรรยากาศดีๆที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีคุณค่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีเมษ พลังงานสรุปโดยรวมเนี่ย ไฮมองว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นน่ะ คุณแคร์ความรู้สึกตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็อาจจะรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น ถ้าใครมาส่องนี่ต้องบอกเลยว่า บางทีเนี่ย ชาวราศีเมษเขาอาจจะนะคะ รักตัวเขาเองมากกว่าที่จะรักคุณก็ได้นะ เพราะว่า การประสบความสำเร็จความมั่นคงจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่านี่คือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ คุณจะไม่เสียหลักนะคะ คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องเดินแบบเซเซในวันที่ไม่มีใคร และหากยังโสดอยู่ คุณก็รู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะสร้างชีวิตให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคง มีภูมิคุ้มกันที่ดีก่อน อยากให้หัวใจตัวเองเข้มแข็งมากกว่านี้ก่อน เพราะคุณเชื่อเสมอว่าความรักมันไม่มีอะไรแน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ หากวันหนึ่งนะคะ ในวันที่เราอาจจะไปกันไม่รอด คุณก็จะได้รู้สึกว่าคุณยัง ยังรักตัวเองไหว อืม มันเป็นพลังงานที่ก็ถือว่าความรักยังไม่ค่อยจะแบบสมบูรณ์แบบ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขแล้วคุณมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมษทุกๆท่าน โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะ ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัว จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ในทุกๆช่องทางนะคะ หรือว่า Line แอดที่แปะเอาไว้ติดต่อกันเข้ามาได้ สวัสดีค่ะ